ผัดมาม่าพริกแกงกากหมูเนาะ อันนี้ผมใส่นมเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะ มันจะออกสีข้นๆ หน่อย ครั้งที่แล้วใส่นมน้อยไปนิดนึงเนาะ มา แล้วแต่คนชอบครับผม ถ้าใส่เยอะ แนะนำให้ผัด ถ้าใส่เยอะมันจะเป็นน้ำนะผม ใส่พอประมาณเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งครับผม อันนี้เป็นลูกเนียงครับผม นี่หอม นี่เป็นต้นหอม หอม มา จัดไป จัดไป คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีทุกคน รสต่างเฟือง สาม สอง หนึ่ง มา รสชาติออกได้กลิ่นของพริกแกงครับผม พริกแกงแล้วก็ได้กลิ่นของนมออกหวานๆ เนาะ สำหรับเส้นมาม่ามีส่วนเกี่ยวนะครับผม เส้นมาม่า อันนี้ผมใช้เส้นมาม่าเกาหลีเนาะ มันจะไม่หนึบๆ เนาะ มันจะไม่หนึบๆ ถ้าเป็นเส้นมาม่าของไทยนี่มันจะเป็นเส้นเล็กๆ เนาะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ๆ มา มีส่วนเกี่ยวครับผม มันจะออกเหนียวนุ่มกว่านี้นะ เออ ที่ผมกินมานะ มันก็อร่อยเหมือนกันหมดละ แต่มันแตกต่างที่เส้น มา จัดไป กากหมูอร่อยมาก ลูกเนียง ไม้ 10 บาท ผมใส่มาม่าห่อใหญ่ประมาณสามห่อนะ